ครับปรบมือต้อนรับครับน้องแพรครับ
น้องแพรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญ
ครับ
เอาละครับ พวกเราผู้ตื่นเต้นมากเลยที่เราเจอกับคนดัง
ครับ
เออ
ต้องใช้คำว่าคนดังแล้ว
อืม
ใช่
ไปพบกับเฟอร์กิลฟานไดค์มา
อ๋อยังค่ะ
น้องใช่ด้วย
โอ้โห
ใช่
ไอ้นี่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นน้องร่วมสำนักก็ได้อยู่สาธิตมสว
ใช่ค่ะ
นี่รุ่นพี่มสว
โน้ยขิงว่ะ
อื ม
ขวัญละมาเซีย
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยก็ยังดี
อ่ะให้น้องแพรแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะแพรพิมรยาทวีพัฒน์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้น้องแพรอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
ตอนนี้16ค่ะแต่ว่าคือกำลังจะขึ้นม.6 ไง
ก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับพวกเราอะสิ
ครับ
ใช่
พี่เพิ่ง18เองเนี่ย
กุมภาที่ผ่านมาก็เพิ่ง17ไป
จริงเหรอ
รำคาญ
เออ สาบานในฟ้าผ่าตายอย่างเดียว
ได้ข่าวมาครับน้องแพรได้ข่าวว่าน้องแพรเคยประกวดมิสทีนไทยแลนด์ด้วยใช่ไหม
บอกเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ปีไหนปีไหน
ประกวดปี2018ค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างตอนประกวดมิสทีน
คือเริ่มแรกเลยเนี่ยคือแพรได้ข่าวเรื่อง Miss Teen Thailand มาตั้งแต่แบบอายุ15-16แล้วค่ะแต่คือทีเนี้ยที่ไปประกวดเนี่ยเพราะว่าคุณแม่อยากให้ลองดู
ครับ ครับ
โอ้โห
ว่าแบบอย่างนี้เนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ
15 16ประกวดแล้วอะ
ไม่มัน
เออ
แล้ว
เป็นวัยอย่างนี้จริงๆ
ไม่ก็ถูกต้องแล้วแล้ว
ช่วงเวลาของมิสทีน
แบบมีผลงานแล้วแล้วตอนคุณ15 16พวกคุณทำอะไรบ้าง
ผมนั่งดีดลูกแก้ว
เปรียบเทียบกัน ผมรู้15 16คุณโดนอะไร
โดนอะไร
ตัวอะไร
โดนรวบ
เฮ้ยนี่คุณจะมา discredit กันกลางรายการแบบนี้สิ
รวบผมแล้วก็
อ๋
อ๋อ
ทำผม
อ
ผมยาวตอนนั้น
ใหม่ไปประกวด
จะไปรวบยังไงยังโดนก้อนหัวอยู่เลย
ไว้ผมยาว
แล้ววันนี้เราเชิญน้องแพรมาออกรายการฟุตบอล
เออ
ถามหน่อยดีกว่าว่าปกติชอบดูฟุตบอลไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยแพรเป็นนักกีฬาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่าเล่นกีฬาอะไร
อ่า
อ้าว
แพรเล่นเทนนิสค่ะ
เทนนิส
เทนนิส
ใช่แต่ทีเนี้ยก็คือพอเราเป็นนักกีฬาเราก็มีดูทุกกีฬาอยู่แล้ว
อ่าก็มีแบบติดตามบ้าง
ครับ
ใช่ค่ะ
รู้จักลิเวอร์พูลมาก่อนไหมก่อนที่ จะไปครั้งเนี้ย
รู้จักคือเราก็ได้ยินอยู่แล้วใช่เพราะว่าทีมเขาค่อนข้างดังด้วยทีมอื่นๆด้วยแต่
ได้ยินอยู่แล้ว เออ
ค่อนข้างดังได้ยินนะ
ลิเวอร์พูลนี่ก็ เขาไม่คือเขาไม่ใช่
ค่อนข้าง
ดังเขาดัง
เขาดัง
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 เขา
ดัง
เขาดัง
ดังเขา
ดัง
เขาดัง
เออ
ดังดังมากค่ะ
แล้วถ้าแบบว่าถ้าเอาทีมฟุตบอลแบบแอบปันใจเชียร์เนี่ยมีไหม
บาซ่าบาซ่า เฮ้ย
ดูสีหน้าน้อง
น้องมองแบบ
พี่ชอบสีหน้าน้องแพรมากเลย
มองบนมองบน
ไม่ใช่มองบน
ทีมงานผมไม่ขอจัดแล้วครับผมไปก่อน
ไม่มองบนแต่มองข้าง
ยังไงยังไงยังไง ยังไงเลย
เขาเรียกว่ามองข้าง
ก็ถ้าสมมติว่าจะเชียร์จริงๆแล้วก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้ว
เออ
เฮ้ย ตอบดี
นี่ ตอบดี
ตอบดีมาก
ตอบดีมาก
อนาคตนางสาวไทยได้
นะครับ
ผมปรบมือให้พวกเรารออะไรปรบมือ
เออ เออ
โอ้โห ทีนี้ครับน้องบอกเลยว่าเป็นนักกีฬาใช่ไหมตีเทนนิสด้วย
อะไรวะเนี่ย
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าติดตามกีฬาอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเรื่องที่ผมว่าหลายคนก็อยากรู้มากที่สุดก็คือความรู้สึก ของการได้ไปเจอกับเฟอร์กิลฟานไดค์ตัวเป็นๆ
เออ รู้ไหมก่อนจะไปเจอว่าเนี่ยคือนักเตะที่ แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคน
รัก
อยากเจอ
รักมาก
เป็นแฟนบอลที่เป็นนักเตะที่แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ
เออ
ครับ
ไม่แล้ว
รู้มาก่อนไหม
คือในก่อนเนี้ย คือตอนนี้ด้วยอ่ะถือว่าเป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกตอนนี้ด้วย
เออ เก่งที่สุดในโลกอ่ะเรารู้กิตติศัพท์เขามาก่อนไหม
คือตอนแรกหนูรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นกองหลังที่เก่งที่สุด
อ๋อ
รู้ก่อนรู้ก่อน
เออเออ
คือรู้จักชื่อเขาแล้วเพราะว่าก็มีเพื่อนที่เขาเชียร์เขาก็แบบมาพูดอย่างนี้ว่าเออเวอร์จิลอย่างนู้นเวอร์จิลอย่างนี้แพรก็เลยแบบ แต่คือถามว่าเคยแบบเข้าไปส่องเองไหมอ๋อ
เออเออ ไม่ไม่อ๋อ
ไม่แต่คือพอเรารู้ปุ๊บแล้วทีเนี้ยแพรมารู้ว่าอ้าวแพรถ่ายงานกับเขาเหรอ
ครับ
อืม
ทีนี้แพรก็เริ่มแบบ อ้าวต้องทำตัวยังไงอะ
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
เราไปเจอเขาทำยังไงเรา
เออเออ
ครับ
เออ
ตื่นเต้นมากเราก็เลยแบบเขาจะเป็นคนยังไงเขาเป็นผู้ชายที่ตัวสูงมากใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
เออ
ใช่
แล้วเขาเป็นคนที่แบบตัว
ตัวใหญ่มาก
body ใหญ่มากเพราะเขาเป็นกองหลัง
เออ
193ดูตามถึงไหมถึงไหม
ใช่หนูก็เลยแบบ ถึงค่ะจริงๆเขาตัวใหญ่ค่ะเขา
แต่ว่าหนามาก
ตัวบึกเลย
ตัวใหญ่มากบึกเลยก็เลยแบบว่าอ้าวเขาอาจจะต้องเป็นแบบไฮ
อืม อ่าดู
ว่า
เข้มๆหน่อยเข้ม
แบบเข้มเข้มดูแบบไว้มากหน่อย
ดูเข้มเข้มดู ใช่ใช่หนูก็เลยแบบอ้าวตายแล้ว
ตื่นเต้นเลยว่างั้น
เออ
เอาตายแล้วหนูก็เลยว่าโอ
ตื่นเต้นอืมอืม
เออ
เคเราต้องหาข้อมูลก่อนต้องทำการบ้านแล้วก็หา
อ่า
อ๋อ
รายการใน YouTube อ่ะ
ดูรายการที่เขาไปออกใช่ไหมอ๋อ
search ดูรายการที่เขาออกสัมภาษณ์อะไรอย่างงี้เพื่อที่จะได้แบบรู้ว่าเขาเป็น mood ไหนอย่างเงี้ยค่ะปรากฏปุ๊บแพทเปิดปุ๊บ
เออ
เขาขำเยอะมากอ่ะเขาเป็นคนที่ดูเหมือนเส้นตื้นมากๆแพทก็เลยแบบ
เออ
อ่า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 
โอเคคงอยู่ด้วยกันได้แหละเออก็เลยแบบ
เออเนี่ยต้องทำการบ้านอย่างนี้ถูกต้องแล้วถูกต้อง
ๆฮะ แล้วคือตัวจริงเขาเป็นไงครับ
ตัวจริงเขาน่ารักมากค่ะคือเขา
อ่า
อืม
ปกติคือแพรด้วยความที่ทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่าระดับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกขนาดเนี้ยคือเขา
อ่า
ครับ
ดังมากๆเขาสามารถที่จะแบบ
ถือตัวได้เออ
ถือตัวได้โดยที่เขาจะไม่โดนอะไรเลยเพราะว่าเขาดังมากแต่เขาเข้ามาแบบ
ใช่ใช่
hi
อ่าทักทายเราก่อนเลย
ทักทายทุกคนเขาเข้าเดินเข้ามาจับมือเลยค่ะ
อืมอืมอืม
โอ้
แบบ shake hand เลยแบบ
โอ้โห
เขาน่า
friendly friendly
ใช่ friendly มาก
นี่แบบ exclusive มากๆเลยนะ
จริง
โอ้โห
เขาน่ารักมาก
โคตรแอ็คเป็นไงอิจฉาไหม
คือถ้าเป็นโคตรแอคเนี่ยโคตรแอคตายไปตรงนั้นแล้วอะ
ไม่คือผมก็ทำเพจทำ YouTube ลิเวอร์พูลแล้ว
เออเออ
อ่าอ่าอ่า
ผมก็รายงานข่าวนี้ด้วย
เออ
แล้วก็คอมเมนต์ไว้แบบก็เห็นคนเข้ามาคอมเมนต์ทั้งแฟนสาวๆแฟนผู้ชายต่างก็พูดเสียงเดียวกันว่าที่ตรงนั้นทำไมไม่ใช่ของฉันเขาพูดอย่างนี้นี่คือเขาอิจฉาน้องแพร
เป็นแบบแฟนบอลสาวๆ อ่าอ่า
โอ้โห
มากๆเลยนะคนส่วนใหญ่
อิจฉามากอิจฉามาก
เออนี่คือประสบการณ์ที่สุดยอดมากเลยนะ
สุดยอดจริงๆคือเราจะไปหาจากที่ไหนอะได้
ใช่ค่ะ
จริง
เจอแบบกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกอะ
นะ
โอ้โหพอกระแสนี้มันดังมากเนี่ยมีคนรู้จักเรามากยิ่งขึ้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่มี คือตอนแรกจริงๆงานชิ้นเนี้ยค่ะก็คือเหมือนแพรเพิ่งอายุ เท่าไหร่อ่ะ16
<laughs> โอเคโอเค
เออต้องจำได้นะ
ก็คือเหมือนเป็นงานโฆษณาชิ้นแรกเลย
อ่าฮะ
ครับ
แล้วคือการที่ได้ไปครั้งนี้ก็คือพอกลับมากระแสมันแรงกว่าที่แพรคิดไว้กว่าที่ทุกคนคิดไว้หมดเลยค่ะ
ครับ
ก็เลยแบบว่าตอนแรกแพรทำตัวไม่ถูก
อืม
ก็คือแบบแพรอ่านทุกอย่างก็คือเขินมากๆเพราะว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็คืออิจฉา
แน่นอนแน่นอน
แล้ว ก็ชมว่าแบบโอเคทำงานดีดูธรรมชาติดูน่ารักก็
อืมอืมอืม
อ่า
เลยแพรเขินมากๆก็คือทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
โอ้โห
ครับ ทีนี้หลังจากนี้ต้องถามน้องแพรหน่อยว่ามีโอกาสไหมจะกลับมาเชียร์แบบลิเวอร์พูลเป็นทีมหลักในดวงใจ เป็นไปได้ไหมเฮ้ย
ชอบชอบมากเลยท่านี้
แล้วเป็นไปได้ไงเป็นไปได้
บ้า
น้องแพรเลือกมาเลยเชียร์ทีมไหนเดี๋ยวพี่เชียร์ด้วย
โอ้ย
เอาคุณจะเปลี่ยนเลยเหรอ
เขาเชียร์สเปอร์
ไม่ second team ไง
เขาเชียร์สเปอร์
second team ไง
มึงพูดแล้วนะ
อ่ะหยอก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 
เออคิดว่าจะมีปันใจให้ลิเวอร์พูลบ้างไหม
ก็คือถ้าเป็นช่วงนี้แพรจะอินมากเลยเพราะว่าแพรได้ไปสัมผัสกับตัว
อืม
บรรยากาศ
ของใช่ค่ะได้ไปทำงานร่วมกับ
อ่า
นักเตะของทีมเขาเลยก็คือจะชอบเขา
ถ้าอินแล้วก็ไม่ต้องเอาให้มันอยู่ในนั้นแหละ
อืม
ก็เลยจะค่อนข้างอินกับลิเวอร์พูลหน่อยนึง
แม่
เอ
โอ้โห
ในตอนนี้
นะครับ
อ
โอ้เจอกับฟานไดค์
สุดยอด
มันสุดยอดมากๆนะครับแล้วผมดูจากตัวโฆษณาเนี่ย มีช็อตหนึ่งที่เป็นช็อตแบบแตะบอลลอดขาด้วย
ใช่ค่ะ
ช็อตไฮไลท์
ช็อตไฮไลท์เลยอ่ะช็อตนั้นคือแบบตอนถ่ายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็คือเหมือนมันเป็นสิ่งที่ผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวต้องทำนะแต่คือทีเนี้ยแพรเนี่ยก็ไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อ่ะ จะทำยังไงอ่ะ
เออจะทำยังไง
คือตัวเขาก็ใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
ใช่แล้วคือเหมือนแบบอ้าวแล้วเราจะเตะยังไงอ่ะเขาต้องทำตัวยังไงทีนี้สิ่ง
ครับ
เออ
ที่เกิดขึ้นคือตัวของ Van Dike อะค่ะ
ครับ
เขาก็เป็นห่วงเราเหมือนกันว่าเราจะทำได้ขนาดนั้นหรือเปล่าจะทำได้มุมสวยไหม
อืมอืม ครับ
สิ่งที่เขาทำก็คือ โอเคทำอย่างนี้นะเขาสอนแนะนำทุกอย่างเขาเตะให้ดูด้วยค่ะ
อืม โอ้โห
ทำเองเลย Van Dike ทำให้ดูเลยอืม
เขาทำให้ดูเองเลยแล้วคือเราก็
นัดเมคช็อต
ใช่ค่ะก็คือเขาทำให้แพรดูเพื่อที่แพรจะได้เตะลอดขาเขา
อ
อื
ใช่
ืม
ม
กี่ take กี่ take
เอ่อ
take เดียวผ่านไหม
ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่าน
มันไม่ค่ะมุมกล้องไง
หมายถึงว่าไม่ผ่าน Van Dike หรือว่าไม่ผ่านผู้กำกับ
ไม่ผ่านภูมิกับ
เพราะว่า
อ๋อ
Van Dike เนี่ย ไม่เคยเท่าที่จำความได้
ไม่โดน
มีไม่กี่ครั้งเองมั้ง
ไม่เคยอ่ะ
ตั้งแต่อยู่ลิเวอร์พูลใช่ไหม
ไม่
ไม่เคยแตะลอดขาเลยไม่มี
ไม่เคยเห็น
ไม่
เลย
ไม่เคยโดนเลย
เคยแน่นอนค่ะไม่เคยเพราะว่าเขาอะแซวแพร
ใช่
อืมอืมอืม
เออ
ในการที่ตอนถ่ายว่าแบบเออ
ครั้งแรกเลย
เป็นคนแรกเลยเป็นคนแรกเลยนะที่ทำอย่างเงี้ยคือเขาแซวแพรเองเลยค่ะ
คือคุณครับจะเลี้ยง
เออ
คือนึกภาพในสนาม
เออ
โดนลอดบางขามเราไม่เคยเห็นจริงๆนะ
เออไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยเลย
เขาบอกว่า you're the first one เลยก็เลยแบบแพรก็เลยแบบ
อ่า
นี่คือความภูมิใจ
เออ
ผมอยากเห็นโคตรแอ็คโดนแตะลอดขาบ้างอ่ะ
นะ
ต้องยอมแล้วล่ะคนแรกวันนี้
ยอมครับ
วันนี้พี่มีลูกบอลให้น้องแพร
ให้ผมทำอะไรก็ยอมครับ
โคตรแอ็คยืนเฉยๆ
เออ
เดี๋ยวให้น้องทำแบบตอนถ่ายโฆษณากับฟานไดค์โอ้โ
นี่ให้ผมลงไปกินหญ้ายังกินเลยตอนนี้
ใจเย็น
เอา
ห
คุณใจเย็น
ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
ตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ทางให้น้อง
นี่
ได้ค่ะ
แพร
อ่ะ
จะเป็นเกียรติเกียรติ
ประวัตินะ
เกียรติประวัติแก่
เนี่ยคุณตื่นเต้นเนี่ยคุณตื่น
เนี่ย
วงตระกูลนะ
เต้นเนี่ย
ตื่นเต้นดิแล้วน้องก็ดูตัวสูง
เออ
คือผมจะบอกนะคนที่ตื่นเต้นวันนี้
มากเลยอะ ฮะ
ไม่ใช่คนแรกหรอก <laughs> พี่ชายผมคนนี้
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่เช้าบ่นเดี๋ยวน้องแพรมาน้องแพรมาตื่นเต้นตื่นเต้น
เขาแอปไว้ใช่ไหม เขาแอปไว้ใช่ไหมนี่คุณไปแฉเขาได้ยังไงเนี่ยกลางรายการ
อะไร คุณมาแฉผมได้ยังไงเนี่ย
นี่เราเคลียร์ทางให้เลย
ยังไงยังไง
อ่ะขึ้นจอใหญ่หน่อยครับขึ้นจอใหญ่หน่อย
เตรียม
อ๋อขยับอย่างนี้หน่อยอย่างนี้หน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขึ้นจอใหญ่นะ
ชึบ
โอเค
ตรงไหนคะ
ทางบ้านไม่ต้องอิจฉาผมนะครับ
เอาคนแรกมาอยู่ฝั่งนี้
อ่ะ
เอาคนแรก
ผมจะคุยยันลูกผมบวช <laughs>
ต้องมี ต้องมีเขาเรียกอะไรคะตัวต่อขึ้นมาไหมคะเพราะว่าจริงๆเขาน่าจะแบบ
อ๋อ
โค้ดแอ็คโค้ดแอ็คโอ้โหเหยียบถุงทราย
อ๋อ ไม่เหมือนน้องเหมือนน้องแซว
ผมโดนบูลลี่อ่ะ
เหยียบถุงทราย
คุณเหยียบถุงทรายขึ้นไป
เอ อ
คุณเหยียบถุงทรายขึ้นไป
ต้องสองฝั่งสองถุงสองถุง
สองถุง
เฮ้ยไม่ได้เอาจริงเหรอวะ
เออเหยียบ
เอาดิโอ้โ
เอาจริง
ขึ้นไป
หโค้ชแอ็ค
เอาจริงค่ะ
เฮ้ยจริงๆเนี่ย
นี่เป็นการโชว์ฉาก Halftime ของเราด้วย
ถุงทรายเนี่ยกูว่า10 ถุงถึงจะเข้ามาได้
โอ้โห
เฮ้ยพอได้พอได้พอได้ไหม
อ่ะ
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
พอได้อยู่พอได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ลองยอมก็ได้ค่ะเออ
เออเออโอเคโอเค
เออเอาวะ
เสือไม่รอด รอดแน่นอน
<laughs> เอาไปหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ให้ขวดแล้วรอด
โอ้โห สุดยอดอะปรบมือ
เอา ความรู้สึกความรู้สึก ไม่ได้รู้สึกขายหน้าเลย
ภูมิใจครับ
หันไปหากล้องหัน
ไม่ครับ
หันไปหากล้องสิคนแรก
ไปหากล้อง
อย่างน้อยเนี่ยผมคือคนที่สอง
คุณอย่าเขินเนี่ยคุณอย่าเขินเนี่ย
อ่
อ๋
ที่โดนน้อง
า
อ
ต่อจาก Van Dike
ลอดวางขา
พูดเป็นเล่น
โอ้โห
ใช่ไหมพวกคุณก็ไม่เคย
ไม่เป็นไร
ผมไปคุยได้แล้วทีเนี้ย
ผมแค่รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะที่ได้สัมภาษณ์น้องเนี่ยโอ้โห
นี่ต้องบอกว่าโคตรแอ็คโดนหลอดดาร์ก
ลอร์ดดาร์กคือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออ
มันเป็นการเรียกแบบสุภาพ
อ๋
ใช่ใช่
ลอร์ดดาร์ก
อเอางี้ดีกว่าให้น้องแพรฝากช่องทางในการติดตามหน่อยดีกว่า
ก็คือสำหรับผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็จะมีทั้งในแฟนเพจของ Sponser เอง แล้วก็สามารถติดตามได้ใน IG แพรเลยแพรแพรรี่ค่ะ
prae.pary ใช่ไหม
prae.pary ใช่
คือพี่ไม่ได้คุยนะแต่พี่เคยโปรโมทในช่องพี่ไปแล้วด้วย
อ้าวจริงเหรอคะ
มีคนติดตามเกือบ200,000นะ
จริง
จริงเหรอคะ
150,000 150,000
150,000 นี่เขาโปรโมทให้เรียบร้อยแล้ว
งั้นก็ ติดตามทางช่องด้วยนะคะ
เดี๋ยววันนี้ช่องพี่เป็นช่องเชลซี
อ่ะ
คน sub ก็แสนกว่าเหมือนกัน
ก็จะช่วยเหมือนกัน
เฮ้ยยังไงอะ
เดี๋ยวพี่ช่วยโปรโมทให้อีกคนหนึ่งเลย
เฮ้ย
ขิงทับว่ะโคตร
เดี๋ยวพี่
มัน
แอ็ค
ช่วยโปรโมทให้เหมือนกันเลยณจุดนี้มันไม่เกี่ยวข้องแล้วมันคือการส่งเสริมคนไทยที่ได้ไปสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับโลก
ขิงทับมันขิงทับ อ๋อ ทำไมอยู่ดีๆเสียงสูงขึ้นมา
เนี่ย
คุณจริงจังอ่ะ
เออ
เขาเรียกว่าคนเสียอาการ
ใช่ ใช่
บ้านผมเรียกคนเสีย
เอ้า
พวกเราจะชิวๆ
อาการ
เออ
กันอยู่เนี่ย
คือไอ้พวกปกติมันจะไม่แบบออกอะไรแบบนี้
เออ
ใช่ไหม
มันจะไม่มีอาการแบบนี้เลย
ไม่
เองก็ไม่ธรรมดาเนี่ย
<laughs> โอ
แต่แล้วมีงานอื่นๆอีกไหมแบบว่ามีผลงานในวงการบันเทิงหรือว่าอะไรที่จะฝากอีกหรือเปล่า
้ ครับ
บอกได้แค่ว่าต้องรอติดตามชม
อ๋อ
รอติดตาม
อุบไว้ก่อน
ก็
ขออุบไว้ก่อนแต่
อุบไปก่อน
ติดตามไอจีน้องไว้ก่อน
มีให้ติดตามแน่นอนใช่
ใช่ค่ะ
ติดตามไอจีน้องไว้